สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กชิคชิคนะคะ วันนี้นะคะกุ๊กก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งช่วงเนี้ยติดมากแล้วก็ใช้แล้วคือแบบผิวหน้าดีขึ้นมากนะคะทำให้ผิวกุ๊กเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะดูจากหน้าปกแล้วก็ชื่อคลิปเรียบร้อยใช่ไหมก็เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น Vichy mineral 89 นะคะ ก็คือตัวนี้เขาเป็นตัวดังอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีใครไม่รู้จักนั่นเอง แต่วันนี้จะมาพูดถึงเพราะว่ากุ๊กได้มาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีผิวหน้าดีขึ้นมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกคนเนาะก็คือตัวนี้นะคะของเขาเป็นน้ำแร่ภูเขาไฟถึง 89% นะคะ ก็คือ Vichy mineral 89 นั่นเอง คือตัวน้ำแร่ภูเขาไฟ 89% เนี่ยตัวนี้ของเขาจะช่วยปรับสมดุลผิว แล้วก็สารสกัดหลักๆ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือตัวไฮยาลูรอนจากธรรมชาตินั่นเอง คือตัวนี้ มีถึง 4 เท่านะคะ ทุกคนก็คือเข้มข้นที่สุด ช่วยล็อกผิวนะคะ ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ปกป้องผิวด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเข้มข้นมากค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะกุ๊กจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขากันก่อนเนาะนี่นะคะ ทุกคนเนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้เลย คือไม่เหลวมากแล้วก็คงความที่แบบข้นอยู่นะคะ เวลาทาลงผิวเนี่ยจะบอกว่าซึมเร็วมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนักนะ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมกุ๊กถึงบอกว่าใช้แล้วผิวหน้าดีขึ้นนั่นเอง ก็คือหลักๆเนี่ยตัว Vichy mineral 89 เนี่ยค่ะก็คือเป็น step แรกของผิวแข็งแรงนะคะ เพื่อภูมิคุ้มกันผิวที่ strong นั่นเอง คือจะบอกว่าถ้าผิวเราแข็งแรงเนี่ย เวลาเราไปเจอมลภาวะมลพิษทางอากาศฝุ่น PM 2.5 แล้วก็รวมไปถึงการทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่นะคะ การพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าแม้กระทั่งฮอร์โมนร่างกายที่เปลี่ยนไปนะคะ ทุกคน คือจะบอกว่าปัญหาเหล่านี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อผิวทำให้ภูมิคุ้มกันของผิวเราเนี่ยอ่อนแอลงนั่นเอง แล้วก็เรื่องปัญหาผิวต่างๆ ก็จะตามมานั่นเองค่ะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวเรื่องริ้วรอยอะไรต่างๆนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือก่อนอื่นเลยกุ๊กเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะ ทุกคนปัญหาสิวกุ๊กก็ลดลงด้วยนะคะ แล้วก็คือการแพ้การระคายเคืองอะไรต่างๆ ก็คือลดลงมาก เดี๋ยวกุ๊กจะให้ดูภาพ before after นะคะว่าผิวหน้าหนังหน้า ที่ผ่านอะไรมาแบบโชคโชน แล้วก็มาเจอกับตัว Vichy mineral 89 ตัวนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนสังเกตดูได้เลยว่าหน้ากุ๊กดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็หน้าดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะ ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ เด้งนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นไงบ้างคะทุกคนกับผลลัพธ์ที่ได้เห็นกันก็คือเลิศมากบอกเลยนะคะว่าเลิศจริงๆ คือตอนแรกกูก็แบบอุ๊ย จะดีจริงเหรออะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอได้มาลองใช้เนี่ย ก็คือผลลัพธ์คือแบบเกินคาดมากๆ บางคนอาจจะมองข้าม step นี้ไปนะคะ ก็คือเขาอะเป็นจุดสำคัญของการดูแลผิวเลยนะคะ ทุกคน คือพูดง่ายๆนะคะ ทุกคนถ้าผิวเราแข็งแรงเนี่ย ก็เหมือนแบบเราแบบมีเกราะป้องกันผิวอะที่ช่วยปกป้องผิวเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็มีแบบจำลองการทดสอบคุณสมบัติ antioxidant ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าตัวเนี้ยของเขาดียังไงแล้วก็ปังแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะอุปกรณ์การทดลองของเราอันดับแรกนะคะ เราก็บีบตัว Vichy mineral 89 ปริมาณ 15 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปในบีกเกอร์ A แล้วก็บีกเกอร์ B นะคะ เราจะเทน้ำสะอาดลงไปในปริมาณ 15 มิลลิลิตรเช่นกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะหยดสารละลายไอโอดีนครั้งละ 1 หยด ลงในทั้ง 2 บีกเกอร์แล้วใช้แท่งคนแก้วนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะหยดสารละลายลงไปในบีกเกอร์ A และ B อย่างละ 5 หยดนะคะ เท่าๆกันนะ แล้วก็ทำซ้ำจนหยดสารละลายครบ 5 หยดทั้ง 2 บีกเกอร์นะคะ แบบจำลองการทดสอบคุณสมบัติ antioxidant เนี่ย ตัว exosome เนี่ยคะจะส่งผลกระทบให้ผิวเกิดอนุมูลอิสระนะคะ ผลกระทบที่ตามมานั่นก็คือ ริ้วรอยก่อนวัย ความหมองคล้ำ และจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ซึ่งในแบบทดลองนี้นะคะ เราจะใช้สารละลายไอโอดีนเป็นตัวแทนของอนุมูลอิสระนะคะ ที่ทำร้ายผิว เพื่อทดสอบคุณสมบัติ antioxidant ของ Vichy mineral 89 Serum นั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาสังเกตผลการทดสอบนะคะ จะเห็นว่าสีของสารละลายไอโอดีนจางลงและหายไป แสดงถึงคุณสมบัติในการจัดการกับตัวอนุมูลอิสระของ Vichy mineral 89 Serum นั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับการทดสอบคุณสมบัติที่กุ๊กได้ทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัว Vichy mineral 89 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นลิงก์บางครั้งอาจจะมีแบบส่วนลดนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะปริมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะ ทุกคนราคา 1,300 บาท 1,300 บาทคือไม่แพงเลยสำหรับผิวหน้าที่แบบแข็งแรง แล้วก็แบบ strong แล้วก็มีภูมิคุ้มกันดีขนาดนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ทุกคนคือตัวนี้ใช้ได้นานนะคะ เพราะว่าของเขาเข้มข้นมากค่ะทุกคนกู confirm เลยว่าดีจริงนะคะ ตัวนี้คือแบบจะบอกเลยว่าต้องมีแบบซื้อซ้ำนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย